สวัสดีค่ะเบสรักวนีคำสิงห์นะคะ วันนี้นะคะก็มารับบทเป็นนางเอกนะคะ เพลงถูกใจให้เบิ้ลนะคะ ของพี่เบิ้ลปทุมราชนะคะ ก็ตอนนี้นะคะใครที่อยากชมเพลงสนุกๆนะคะ เพลงน่ารักน่ารักแอบชอบกันนะคะ ปิ๊งปิ๊งอย่างกันอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้เลยนะคะ ถูกใจให้เบิ้ลค่ะ
น้องเบสครับ
ค่ะ
จังหวัดอะไรที่มีแม่เป็นนักมวย
จังหวัดอะไรอ่ะ
ก็มุกดาหารไง
มุกดาหารยังไงอ่ะ
มุกดาหารก็มารดาฮุก
อยากโดนบิดาฮุกปะ
หมายถึงพ่อสมรัก
ใช่
เมื่อกี้โทรหาพ่ออยู่ด้วย บอกว่าเป็นลูกเป็นหลานไม่คิดอะไร เพราะเราเรียกพ่อว่าพี่ไง ก็เลยคิดว่าลูก อยากบอกคุณพ่อนะครับ หรือว่าพี่สมรักของผมนะครับ เอ่อทุกอย่างที่ผมได้รับรู้จากน้องต้องบอกว่า น้องสวยแล้วก็น่ารักจริง ๆ ครับ ไม่ได้โม้
ถูกใจสิให้เบิ้ลฮักแบบเบิ้ลเบิ้ลเพิ่มความฮักให้น้องสองต่อ ให้ความฮักอายเป็นวิตามินเติมความฟินให้น้องได้บ่ เพื่อวันนี้นางขาดเปรี้ยวขาดหวานอายมีให้เจ้าเกินร้อย